หลงหลงลืมลืมน่ะบ่หาย
บอ
อีหยังล่ะหาย
ยากูเฮีย
ยาโอ้ยหนาวแท้ว่าอากาศเย็นแท้ว่า กกไม้สิบ่ตายใช่บ่ เอ้าเอ้า เฮ้ย
ยัง
เท่า แล้วสิไปไส
ยัง ไปซื้อปลาทูกัน
ซื้อปลาทู
แม่น
ซื้อปลาทูให้ไผ
ซื้อให้เมีย
โอ้ไปซื้อปลาทูให้เมีย
เออ
เอ้าเมื่อวานจะไปหาหมอบ่เมื่อวาน
เออไปหาหมอมา
ไปหาหมอมา
แม่น
หมอว่าเป็นอิหยัง
หมอวะ
โอ้เดี๋ยวค่อยคุยน้ำข่อยไปปิดน้ำก่อนเด้อลูกข่อยสิเปียกก่อนข้าวหนึ่งเด้อ จะไหนหมอว่าเป็นหยัง
หมอว่าข่อยอัน เป็นคนขี้ลืม
เป็นคนขี้ลืม
เออ
หมอให้ยามาอยู่บ่บัดนี้
หายมาแล้ว
ให้มาแล้ว กินแล้วบ่ หายแล้วบ่
หายแล้ว
หายแล้ว
เออ
อาการหลงหลงลืมลืมน่ะบ่หาย
บอ
อีหยังล่ะหาย
ยากูเฮีย
ยา ยาบ่หายอยู่นี่
เออ
โอ้ย เอา สรุปเจ้ากินหรือยังนี่
จัก
แน่ แล้วเจ้าไปหาหมอใด ซื้อหมอน่ะหมอซื้อหยัง
กูไปหาหมอยัง
เอา ไม่รู้นะเจ้าอ่ะ สรุปเจ้าไปหาหมอใดนี่ไม่รู้เลย
บ่
เอาคือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้
ข่อยไปแล้ว
เออเจ้าไปซื้อปลาทูบ่บัดนี้
ฮะ ไผว่าข่อยไปซื้อปลาทู
เอาเจ้าว่าไปซื้อปลาทูให้เมียมันบ่
โอ้ไป
เจ้าสิไปใส่สัน
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ไปพูน
แล้วมึงบ้านเจ้าบ่
บ้านกูอยู่ไส
อ้าวตายละบาทที่นี่ จักหน่อยสิบ่ลืมกูซะบ่นี่ อัน
เออ
บ้านเจ้าอยู่ทางพุ่น
ข่อยมาในทางพูนบ่
เออจะจะมาแต่ทางพุ่น
เออ
เออใครเนี่ยมันบ่ลืมกู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวบ่นี่ เจ้าไหวบ่นี่
กูจะไปไส
เมื่อบาน <laughs> กูก็เริ่มลืมได้มึงแล้วล่ะห้าขวบเอ้ย
กินยาด้วยมึงอ่ะ
โรคติดต่อบ่ว่าเนี่ย นายเอ้ย กินยายังมากิน ยาหายแล้ว ไปแล้ว กูไม่เห็นอย่างมาว่าไงนี่
โอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่นมึงจะแม่นกู สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มือนี่
มือนี้
เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
นะเป็นมือครบรอบพอดีสำหรับมือลอยกระทง
ครับผม มือลอยกระทงครับผมวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เออ บานี่ น้ำตะนองเต็มเอ้ย
เต็มตะลิงเลย
บัดที่สิมาบอกสู่ฟังว่า
มา
ผู้ใดอยากเบิดทุกข์เบิดโศก
เออเฮ็ดแนวใด
การลอยกระทงที่ถูกต้องถูกวิธีที่จะเฮ็ดให้เฮาบ่ต้องทุกข์
ครับ
บ่ต้องยากบ่ต้องมานั่งจมนั่งเมื่อยอีกต่อไป
ครับบ่ได้ตัดลงตัดเล็บยากบ่ได้ตัดผมตัดหยังใส่
บ่ เออบ่ต้องตัดลงตัดเล็บตัดผมยากบ่ต้อง
มันเฮ็ดแนวใดล่ะ
ใส่แนวตัดเลย
มันเฮ็ดจังใด
มันบ่ยากดอก
มัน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 ต้องเฮ็ดจังใดแบบ กระทงแบบใส่ใบตองสิบ่หรือว่าอาหารป่า
มันมีแนวใส่ใส่เทื่อเดียวจบตั้งแต่ปัจจุบันจนฮอดอนาคตสิบ่ทุกข์บ่ยากอีกต่อไป
ไปเลยบดทุกบดโศกไปน้ำน้ำเลย
ไปน้ำน้ำเลย
โอ้
สิ่งบ่ดำบ่ดีมันก็สิไปน้ำบดทุกอย่าง
อ่าถูกเฮ็ดจังไดบาทนี่
ชีวิตก็สิมีแต่แนวดีๆเข้ามาทีนี้
เฮ็ดจังไดบาทนี่
ไปเบิ่งข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ไปเบิ่งกันพี่น้องเฮ็ดจังได
ไปเบิ่ง
ตามคำยุ้ยสีว่า ไป
แน่นอน
โอ้บ่แม่นบ่แม่นมึงจะแม่นกูจังซี่มันบ่แม่นจังซี่มันบ่ได้คุยกันจังซั่น
ไปไปไป
เอ้ย เอ้ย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 
ไป ไปไป สิ่งบ่ดำบ่ดีออกไป มันยังหอดกลางน้ำอยู่ มันขึ้นฟากบ่ได้ได้แนวบ่ดีนี่นะ
มันบ่ได้คุยกัน
ออกไปออกไป
มันบ่แม่นจังซี่ได้ล่ะลอยกระทงแหมสิมาปล่อยผัวบ่สุกบ่สุกจังได๋อยู่นี่น่ะ
เอาแนวบ่ดีเนาะ เอาปล่อยแล้วมันเบิดทุกข์เบิดโศกบ่ต้องจมบ่ต้องยั้งเลย
โอ้
ตัดเล็บก็บ่ต้องตัดโยนลงเบิดโตนี่แหละ ขึ้นมาหยังละบัดนี้แนวบ่ดีบัดนี้
ปวดหัว
โอ้ย